เอาเฮ้ยใครปิดตู้เอ้าโดนขัง
เบอร์เจ็ดชัวร์เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
ไม่เบอร์เจ็ดที่เบอร์แปดนะฆ่าเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมืดเฉยเอ้าใครไปจ่ายค่าไฟวะสถานการณ์นั้นค่อนข้างที่จะมืดผมสันนิษฐานได้ว่าหมายเลขหนึ่งนั้นอาจจะเป็นฆาตกรเอาละครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เราจะมาลองเล่น WePlay กันซึ่งเป็นเกมแบบว่าปาร์ตี้ไงเรามาลองเล่นกันดีกว่าวันนี้ว่าจะเป็นยังไงตัวโหมดที่เราจะเล่นนั้นก็คือหมาป่าอวกาศน่าจะเป็นโหมดที่คนเล่นเยอะที่สุดแล้วใน WePlay นะครับผม Let's go อันนี้คือโฉมหน้าของผู้รอดชีวิตทั้งสิบท่านนะครับน่าจะมีสองคนในนี้เป็นหมาป่าแต่เราเป็น ชีโดนคนดีโอ้โหเริ่มมาตาแรกอ่าถือว่าลองลองลองเล่นก่อนถ้าเราจะชนะเราจะต้องทำ quest ได้เสร็จนะผมแต่ว่าเราจะหาหมาป่าสืบดีกว่าสองในสิบนี่แหละมีคนหนึ่งสองคนเป็นหมาป่าอย่างแน่นอน
เบอร์หกจะมาฆ่าเบอร์หกอ่ะเรารู้นะ
อ่าผมเล่นไม่เป็น
เบอร์เจ็ดจะพุ่งหนีเบอร์เจ็ดอยู่เป็นพี่ก่อน
คือ มันมันอ่านว่าคีโดนละอันนี้อันนี้ของดีปะคีโดนละ
เบอร์หกวิ่งตาม อุ้ยนั่นนั่นนั่นเบอร์หกอยู่วิ่งตามฉัน
ไม่ได้เป็นบอกไม่ได้เป็นเฮ้ย
หกยัง
ผมไม่ได้เป็นเธอเธอเธอหมายเลขหนึ่งสอนสอนสอนผมเล่นหน่อยดิสอนผมเล่นหน่อย ชัดเลยเงียบอย่างนี้ชัดเลยแถวนี้ค่อนข้างที่อันตรายเฮ้ยก้าวมีมีดเบ้าก้าวมีมีดเบ้าก้าวมีมีดเบ้า แต่ชัดเลยวิ่งอย่างนี้อ้าว ไม่ใช่สี่กันหนึ่งแน่นอนชัวร์
เบอร์สิบมีอะไรจะพูดไหมเราวิ่งสวนกับเบอร์สิบ ไม่ถึงหนึ่งวิแล้วก็มาเจอศพ
ชัดเลย
ถ้าเบอร์สิบไม่ใช่ก็โหวตเราออก
จะดีเหรอ
โอเค
เฮ้ย
เรามันร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะเข้าใจผิดก็ได้
เม
เบอร์สิบก่อนนะ
วิ่งผ่านเบอร์สิบไม่เจอศพเนี่ยนะ
เออไม่งั้นเบอร์สิบก็ต้องโหวตแล้วไหมอ่ะ
ขอเบอร์สิบก่อนนะครับ
ตรงนั้นไม่มีใครเลยนอกจากเบอร์สิบ
ใช่ไหม
เบอร์สิบ
ชัดเลยอันนี้ชัดละเอาเต็มตัววัวเลยเต็มตัววัวเลย
ขอเบอร์สิบก่อนครับ
ฮะ
เลยนะ
เดี๋ยวเบอร์สิบแล้วก็เบอร์เบอร์หกใช่ไหม
สิบนะสิบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ผมนะ
เอาสิบนะ
เบอร์หกอะเราเรา
ผมใส่ซื่อบริสุทธิ์
โดนเบอร์หกวิ่งไล่ตามอะ
เอาเบอร์สิบก่อน
อ้าว ผมผิดอะไร อ้าวโหวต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 ไปก่อนอ่ะโหวตสิบอ่ะเป็นคนดียังไงให้เขาสงสัยและผลโหวตก็คือโอ้โหใครจะเป็นเอกฉันท์นะครับทุกคนโหวตไปที่เบอร์สิบ แล้วมาดูกันว่าเบอร์สิบใช่มนุษย์หมาป่าหรือไม่ บทบาทของเขาก็คือคุณพีพี มนุษย์หมาป่าเรียบร้อยครับอือได้ไปแล้วสำหรับหมาป่าตัวแรกเฮ้ยเก่งจังอ่ะคิดถูกแล้วที่ผมไล่ตามคนเก่งไง
ต่อไปต้องเบอร์เก้า
เออเว้ยผมยังเล่นไม่เป็นไง
<laughs>
สบายละ
อย่านะเบอร์หก
เฮ้ยเบอร์หก
ต่อไปต้องเบอร์เก้า
อืม
ไหนเนี่ย
ผมผมก็ตามเลยคนดีแล้วไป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 ไหนไปกันปะ
นี่ก่อน
เออเรากูกันเรากูกัน
ไปทำเคสกันนะ
เออเลขเก้าคนดีใช่ไหมเนี่ยเลขเก้าคนดีใช่เปล่า
ไปไปไป เดี๋ยวห้าวิห้าวิ
อืม
ห้าวิห้าวิ
ชื่อชื่อคนดีก็ต้องคนดีเอ้า
ครูดาวครูดาวแป๊บ
ว่าแต่
เฮ้ยครูดาวแป๊บใจเย็น
เฮ้ยใครอะเฮ้ยใครอะ
อย่าฆ่าเราก็พอ
อ๋อบูบี้นะอันนี้อย่าบูบี้นะ
นะ
อุ้ย ฮัลโหล
หมาป่านี่นะ
เบอร์แปดอยู่ห้องไฟ
กล้อง ชัดเลยมีคนหลุดเดียวแยกเดียวอยู่คนเดียวหมาป่ากล้าๆหน่อยเอ้าอยู่แถวนี้ชัวร์เอาดิเอาเลย
เมื่อกี้ใครไม่โหวต
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
ปาดเลยปาดเลยเอาเดี๋ยวจะหลับตาให้ข้างหนึ่งก็ได้หลับตาข้างหนึ่งเอา
เจ็ดแปดน่าสงสัยนะ
อ่า
ปาดเลย <laughs> โถ่
<laughs>
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดชัวร์เบอร์เจ็ดชัวร์เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
ขอไว้ก่อนถ้าสมมติว่าเราตายอ่ะให้เบอร์เจ็ดที่เบอร์แปดนะฆ่าเราอ่ะ
เฮ้ยเบอร์เจดอเบอร์เจดอใช่โอใช่โอเฮ้ยนี่นี่นี่ใช่ปะ
เก้า
อ้าว ชัดเลย
อันแน่ หมาโดนจับได้แล้วจ้า ผมอยู่อยู่กับทุกคนเลยครับ มีเบอร์เจ็ดเบอร์เดียวครับ ที่ไม่อยู่ในห้องกล้อง ผมวิ่งลงไปเจอศพพอดีครับ ได้ยินเสียงผมเลยวิ่งไปดูครับ
ในห้องตรวจตา มีเบอร์หนึ่งสี่ห้าหกแล้วก็เก้าเบอร์เจ็ดไม่มีเบอร์เดียว
อันแน่แม่หัวชมพู มีอะไรจะพูดหรือเปล่าชัดเลยเขาอยู่กันหมดเห็นได้ชัดเลยครับว่าเบอร์เจ็ดอย่างแน่นอน
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะยอมรับแต่โดยดีก็ได้ แล้วทำไมเขาสามัคคีกันไปอยู่ด้วยกันทุกคนเลย
เพราะว่าทุกคนอ่ะไปจับผิดเบอร์หก
<laughs> ซะงั้น
ใช่
ไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้วจ้ะ
เอาอย่างนี้ก็ง่ายเลยสิมาป่าตัวที่สองออกแล้วก็จะชนะทันที และมาดูกันซันชายถูกออก ถูกไล่ออกบทบาทเขาก็คือ มนุษย์หมาเป๋ามนุษย์หมาป่าของเรานั่นเองโอ้โหชนะไปอย่างสวยงามคนดีสำหรับตาแรกรอบนี้ก็มาเปลี่ยนชุดกันสักหน่อยดีกว่านี่ชุดพี่หมีพร้อมขย้ำแล้วพร้อมที่จะเป็นมนุษย์หมาเป๋าแล้วลุยโถมนางสิบคนผู้รอดชีวิตและหมาป่าเราก็เป็น โอ้ คนดีอีกแล้วโอ้โหผมได้คีโดนเอาแล้วสบายละผมคนดีนะอันนี้ผมคนดีนะเออแปดเป็นเมาแปดเป็นเมาแปดเป็นเมา <laughs> ปาเลยปาเลยตรงนี้เลยเอาเลยเอาเลย
ยายา
เออเป็นเมาเป็นเมาแปดแปดกับสิบเป็นเมาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมซื้อใจไงผมซื้อใจไงซื้อใจผมได้นะซื้อใจผมได้นะ เป็นเมาเป็นเมาเป็นเมา อืมอ่ะ
ทำไมยืนคู่กันแบบนั้นแล้วไม่เห็นศพล่ะ
กำลังคุยกับคนตายอยู่ไม่ใช่ไม่เห็นกำลัง
คุยกับคนตาย
เราเพิ่งอัพโหลดข้อมูลที่สระว่ายน้ำแล้วก็เบอร์หกเขาขึ้นมาจากอะไรนะ ห้อง อ่านหนังสือมั้งแล้วก็เดินลงไป แล้วเบอร์หกเขาเข้าตู้กดเรากำลังจะต่อรูปแต่ว่าเราเห็นศพพอดีเราก็กำลังยืนคุยกันอยู่ ยืนคุยกับศพ
หนึ่งกับหกเลยอ่ะพวกหนึ่งกับหกไม่โหวตศพอ่ะศพ
มีผมแก้
หนึ่ง
quest ฉุกเฉินที่ห้องครัวคนเดียวครับ แล้วก็มีเบอร์สี่เข้ามาด้วยนะ
แล้วก็
เลยชัดเลยชัดเลย
แต่แบบว่ามีเคสตรงนั้น
แล้ว
ก็เลยจะ
ชัดเลยชัดเลย
ไม่คือเพิ่งเดินมาพร้อมกันแล้วก็คือเห็นศพเราบอกเราบอกเบอร์หกอยู่ว่าตรงนี้มีศพเบอร์หกตรงนี้มีศพ
ใช่เบอร์หนึ่งกำลังบอกเลย
น้ำอยู่
เบอร์หนึ่งไม่ได้
เบอร์หกแปลกมาแล้วเขาเข้าตู้กดน้ำ
เบอร์หกไม่ได้เป็นหมาป่า
อ่ะเราดูจากข้อสันนิษฐานแล้วเห็นได้ชัดว่าผู้ต้องสงสัยนั้นคือหมายเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะจับตาดูไว้ คนบ้าเลยคุยกับศพปวดหัวเลยเฮ้ยเอาเลขหนึ่งเชื่อเลยเชื่อเลยเชื่อเลยเดี๋ยวผมผมไม่บอกใครเชื่อเลยเชื่อเลย เร็ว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 เอฟเคเนี่ยเอฟเค
เราไม่
เบอร์เก้ากินข้าวอยู่ใจเย็น
เน่กินข้าวสบายใจเฉิมเป็นฆาตกรเองอะดิ เฮ้ย แต่ผมมีปืนนะ
กับเบอร์
อ๋อคนดีนำเลยคนดีนำเลยเกมนี้ผมไม่ได้เป็นอะไรได้ไงอ่ะ อ่านำเลยนำเลยอยู่ด้วยกันแล้วปลอดภัย
เราก็ต้องถามศพนะว่าเออทำไมถึงตาย
ชัดละชัดเลยทันแน่ดูกล้องแบบหันหลังซะด้วยมีตาหลังอะคนเนี้ยแต่ได้เลยเออเบอร์สิบปาดว่าปาดเลยเอาเร็วเร็วเร็วผมไม่บอกใครเอาเร็วเร็วเดี๋ยวมันคิวเดี๋ยวมันคิวเดี๋ยวมันคิว
ก้าวแป๊บนึงบอกบอกว่าเล่นไม่เป็นแต่เติมเยอะนะเนี่ย
อ้าว ชัดเลย อ่าฆาตกรไม่กล้าดีคนเยอะเกินแถวเนี้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยปาดเลย
เบอร์เก้าอาจจะปาดก็ได้
เออเบอร์เก้าอาจจะปาดก็ได้นะแต่ร้ายแบบนี้
ไม่ผมผมไม่มีมีดผมไม่มีมีด
เออจริงเบอร์เก้าอ่ะใส่ร้ายคนอื่นตัวเองอ่ะเป็นหรือเปล่า
ไม่ใช่นะผมไม่เป็นแต่บอกผมได้นะใครเป็นบอกผมได้นะ
เราเสร็จแล้วเนี่ยใครทำ quest เสร็จแล้วบ้าง
เบอร์เก้าอย่า
อันนี้
เนี่ยมันมันมีลูกศรชี้อะตามลูกศรปะเอาเฮ้ยใครปิดตู้เอ้าโดนขัง เอ้าทำไง
ใจเย็นๆดิ
อ๋อ โอเคโอเค
เย็นๆ
ตกใจหมดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมืดเฉยเอ้าใครไปจ่ายค่าไฟวะ เออ เออ
ได้ยินเสียงนะเบอร์สิบ เดินมาเลยเบอร์สิบ
อยู่ห้องไฟฟ้าไปแก้ quest ฉุกเฉินกับเบอร์สามค่ะ
เห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อกี้สถานการณ์นั้นมันค่อนข้างที่จะมืดผมสันนิษฐานได้ว่าหมายเลขหนึ่งนั้นอาจจะเป็นฆาตกร
เฮ้เธอเราอะเพิ่งเดินมาเราจะตามเบอร์เก้าไปเราอยู่ห้องบาร์เราเพิ่งเดินลงมาเธอจะนับตอนที่ว่าเธอกดรายงานไม่ได้นะเบอร์ห้ามันก็จะเป็นขึ้นมาแบบนั้นเรามั่นใจว่าเราดีมากดีที่สุดดีสุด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 จะดีเป็นคนเลือดฟ้าไม่ใช่เลือดแดง
โอ้โห
ตลกเบอร์เก้าอ่ะเบอร์เก้าแทงเองหรือเปล่าเมื่อกี้
ชัดเลย
เมื่อกี้ครับผมอ่ะ ไปตรงห้องตรวจตาผมเห็นคนเยอะมากเลย แล้วแบบประตูมันปิดไงประตูตรงทางไปห้องไฟข้างบนอ่ะผมก็เลยรู้ว่าแบบโดนปิดไฟโดนฆ่าแน่นอนผมก็เลยจะวิ่งลงไปข้างล่างครับผมวิ่งไปถึงห้องโถงมั้งครับผมก็ได้ยินเสียงปาดแล้วก็เสียงโดดท่อครับแต่ว่าตอนนั้นไฟมันปิดแล้วนะผมกำลังจะวิ่งไปแก้ไฟไงเพราะผมรู้ไงว่าแบบมันจะปิดไฟ แต่ว่าก็ไม่ทันครับผม
อ่าเบอร์หนึ่งเสียสละได้เปล่า มีแค่ฆาตกรเท่านั้นที่จะมาโบยผมอย่างนี้เห็นได้ชัดว่าเบอร์หนึ่งนั้นไม่เกรงกลัวไม่อยู่ในที่มืดพร้อมที่จะปาดคนทุกเมื่อแต่ว่าเลี้ยงผมไว้เพื่อโบยให้กับผมนั่นเองเพราะผมทำตัวน่าสงสัยตลอดตลอดเวลาถึงแม้จะเป็นคนดีก็ตามเพราะฉะนั้น โหวตเลยเบอร์หนึ่งชัดละ
แต่รอบที่แล้วอะที่
เอาเบอร์หนึ่งเชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมครั้งหนึ่งอะ
ระแวงเบอร์เก้า
ลอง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 ซึ่งเห็นได้ชัดว่า ค่อนข้างที่จะเป็นเบอร์หนึ่งอย่างแน่นอนคนดีที่ไหนเขาไปคุยกับศพว้าวปวดหัวเลย เรียกวิปครีมถูกไล่ออกบทบาทเขาก็คือ มนุษย์หมาป่าโอ้เป็นไง
ถ้าหนึ่งเป็นหกก็ต้อง
เป็นไง เป็นไงโอ้ผมบอกแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีมีดไงแต่ผมมีปืนไงผมป้องกันตัวไง
เราบอกแล้วว่าหนึ่ง ก็ตั้งแต่รอบแรกแล้วอ่ะ
โถ่เอ้ยจะเล่นผมในที่มืดไงแล้วตอนนี้
ก็ตั้งแต่
quest เหลือหนึ่งหนึ่งอันน่ะอันนี้คือ
ไปห้องตรวจตากัน
quest ผมนะตามผมได้ไหมผมเล่นไม่เป็นละ <laughs> ตามผมก่อนได้ไหม เฮ้ยไปไหนกันหมดอะเอ้า คุ้มกันผมหน่อยทุกคนหายไปหมดไม่มีใครคอยคุ้มกันโอ้โหเป็นนักสืบเอกชนเนี่ยลำบากแล้วติ๊กบัตรไม่ผ่านอีกโอ้พระเจ้า โอเค เว้ยฆาตกรมันทำอะไรอะเอ้าโอ้มาเผาเฉยเราเพิ่งจะออกจากห้องนี้ไป เออจะปาดผมไหมเนี่ยจะปาดผมไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ยเอ้า
เบอร์เก้าใจเย็นๆดิโอ
โถ่เอ้ยตามผมได้เปล่าผมผมเหลือ quest ผมเหลือ quest ผมมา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 
โอเคโอเค
ตาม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 
อย่าหลอกไม่ฆ่านะ
<laughs> โดนตอนนี้ quest เหลือแค่ของผมคนเดียวทั้งเกมมีผมคนเดียวที่ไม่ทำ quest <laughs> ก็อยากให้มาหมาป่าได้เล่นไงมันจะได้แบบสูสีกันหน่อย โอเค ตอนนี้เหลือแค่อันสุดท้ายของผมเลยอันสุดท้ายละโอ้รอดูเลยรอดูเลยจบเกมละ เอาแล้วเดินมาเจอศพ <laughs> แต่ว่าจบเกมซะก่อนนะสิ นี่ไง quest สุดท้ายเรียบร้อย คนดีชนะอือหือ แล้วโฉมหน้าของหมาป่าที่ที่หลบอยู่คือใคร
เฮ้ย
ชัดเลยหมาป่าสองคนอยู่แล้วต้นเกม ถ้าเป็นยืนกินข้าวไงอีกคนนึงก็ยืนคุยกับศพ ชัดเลย